สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ ในช่วงเย็นนะครับสี่โมงครึ่งนะครับ ก็นะฮะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเรามาไลฟ์แจกเสื้อแล้วก็แนะนำสินค้านะครับนะฮะในวันนี้ก็นะฮะได้รับเกียรติจากแอดมินสาวสวยนะครับ มานั่งเป็นคู่นะครับเนาะพอได้พูดคุยบ้างนะฮะจากหลังจากไลฟ์สดมา คนเดียวเป็นเดือนแล้วนะครับเนาะ วันนี้นะครับที่เข้ามานะครับที่เข้ามาวันนี้ก็นำสินค้าดีๆนะครับชุดตู้ลำโพงแบรนด์ดังนะครับหลายๆท่านน่าจะรู้จักถ้าเอ่ยแบรนด์นะครับเป็นสองแบรนด์นะครับเป็นตู้ พี เอส ทั้งสองรุ่นเลยนะครับสองยี่ห้อนะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นของ Pro Eurotech พี เอส สิบห้า นะครับเนาะสิบห้า นิ้วนะครับราคาก็ถือว่าปานกลางนะครับเนาะเสียงถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็อีกรุ่นก็จะเป็นของ Audio Jockey ของ เอ เจ นะครับเนาะเป็น พี เอส สิบห้า เช่นกันนะครับแต่เป็นรุ่นนะครับ พี เอส สิบห้า สอง นะครับกำลังวัตต์ของแต่ละชุดของแต่ละตู้ลำโพงนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ข้างละสามร้อยวัตต์นะครับนะตู้ละสามร้อยวัตต์นะครับ peak สุดสูงสุดนะครับ peak สูงสุดนะครับที่หกร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับแต่จะมีความแตกต่างกันตรงที่ค่า Sensitive นะครับจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับอย่างตัวของ Audio Jockey นะครับของ เอ เจ นะครับ Audio Jockey นะครับมันอยู่ที่ เก้าสิบห้า ดี บี นะครับ เก้าสิบห้า ดี บี ส่วนของ Pro Eurotech นะครับได้ถึง เก้าสิบแปด ดี บี นะครับเนาะค่ายิ่งสูงก็ยิ่งอึดยิ่งทนนะครับ ชุดแรกเลยนะครับชุดแรกนะครับจะเป็นชุดตู้ลำโพงนะครับ พี เอส สิบห้า ของ Pro Eurotech Pro Eurotech นะครับเนาะแล้วก็วันนี้ที่นำมาเป็น Power Mixer นะครับของ Pro Eurotech รุ่น พี เอ็ม เอ็กซ์ พี เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับปรับเอฟเฟกต์ได้ถึงสอง สองช่องนะครับสองเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์สามารถปรับช่องเสียงได้ถึง เก้าสิบเก้า ดี เอส พี นะครับอิสระทั้งสองช่องนะครับเนาะนี่คือหนึ่งช่องควบคุมหนึ่งตัวนะครับแล้วตัวนี้หนึ่งช่องควบคุมหนึ่งตัวนะฮะส่วนตัว main main หลักนะครับควบคุมได้ Channel อิสระเช่นกันนะครับ เอฟเฟกต์หนึ่ง เอฟเฟกต์สองนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ใช้งานตั้งค่าของเอฟเฟกต์ช่องที่หนึ่งแล้วพอมาช่องที่ตัวนี้อยากได้เสียงอีกแบบนึงนะฮะก็สามารถปรับแต่งได้นะครับเนาะแยกแยกเสียงกันได้นะครับเนาะหลายๆท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะฮะสำหรับชุดร้องคาราโอเกะนะครับชุดตู้ลำโพงตัวนี้นะครับก็กำลังวัตต์ที่สามร้อยนะครับ peak สุดสูงสุดนะครับที่หกร้อยวัตต์นะครับส่วน power mix นะครับกำลังวัตต์ที่เจ็ดร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มนะฮะได้เอฟเฟกต์แท้มีบลูทูธ ยู เอส บี ได้ เก้าสิบเก้า ดี เอส พี บลูทูธนะฮะแล้วก็ตัว อี คิว นะฮะในแต่ละ Channel นะครับในแต่ละ Channel ได้ถึงสาม band นะฮะเนาะนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับโซโล่ปุ่ม mute นะฮะแล้วก็ ปุ่ม pad นะครับหรือไฟ phantom ก็มีนะฮะเนาะตัวนี้เป็นตัดเสียงนะฮะเวลาในกรณีที่ว่ามันหวีดหรือมันนั่นเกินไปนะครับเนาะแล้วก็แจ็คที่ได้มานะครับเป็นสี่ช่อง Input ของอ่า combo jack นะครับ combo jack นะฮะตัวนี้แล้วก็มีอ่าสองสเตอร์นะครับสองอ่าสอง mono นะฮะสอง mono นะฮะเป็นสเตอริโอนะฮะตัวนี้นะฮะสำหรับไว้เปิดเพลงนะครับสองช่องนะครับเนาะก็มีหลายช่องนะครับสามารถใช้งานได้ดีนะครับใช้ไมค์ได้สี่ตัวนะครับนะฮะสำหรับไมค์สายนะครับแล้วก็มี main aux นะครับนะฮะ main aux ก็สองนะครับ อ่ามี room out สองนะครับ F Effect หนึ่ง out Effect สอง out นะครับแล้วก็มี aux หนึ่ง send นะฮะ aux สอง send นะครับนะฮะแล้วก็มีมีนะครับ main out นะฮะเป็นแบบ mono สองช่องนะฮะแล้วก็แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ สองช่องนะครับตัวนี้นะฮะในตัวเครื่องยังมีนะครับ อี คิว ถึงเก้า band นะครับเนาะตัวนี้นะฮะสามารถปรับได้ เสียงที่คุณภาพขึ้นนะครับเนาะได้ความละเอียดที่ใสชัดนะครับตัวนี้เป็นสินค้าแนะนำเลยนะฮะตัวท็อปนะฮะกำลังวัตต์เจ็ดร้อยวัตต์นะครับที่สี่โอห์มนะฮะไม่ใช่แค่ขับได้แค่สิบห้านิ้วนะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วได้คู่หนึ่งแล้วก็สิบห้านิ้วได้อีกคู่หนึ่งนะฮะอันนี้สำหรับกึ่งกลางแจ้งได้เลยนะฮะหรือถ้าไหนไม่ชอบตู้เบสใช้สำหรับงานอีเวนต์งานประชาสัมพันธ์งานพูดบรรยายต่างๆนะครับก็สามารถใช้ตู้นี้ได้เลยนะครับถึงสี่ตู้นะครับเนาะตู้สิบห้านิ้วสี่ตู้หรือสิบแปดคู่หนึ่งก็ได้สิบห้าคู่หนึ่งก็ได้นะฮะเนาะสูงสุดที่สี่โอห์มแรงสุดนะครับเนาะนะฮะท่านไหนสนใจนะครับก็ลองทักแชทเข้ามาถามราคาสินค้าก็ได้นะครับเนาะไม่ซื้อไม่เป็นไรถามได้นะครับเนาะนะฮะเดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นราคาสูงนิดนึงนะครับแบรนด์นะครับเป็นของโปรยูโรเทคนะครับหลายๆท่านน่าจะรู้จักดีนะครับเนาะโปรยูโรเทคนะฮะอ่า อ่าแล้วก็ไมค์นะครับไมค์ที่ผมนำมาในวันนี้ก็เป็นชุดของโปรยูโรเทคเช่นกันนะครับเนาะเป็นอ่ารุ่นนะครับอ่า เอส เอ็ม ห้าแปด เอ นะครับเนาะ ห้าแปด เอส นะครับนะขออภัยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับไมค์ของโปรยูโรเทคนะครับนะเดี๋ยวมาทดสอบกันนิดนึงนะครับอ่าใกล้ระยะขนาดนี้จะหวีดไหมเนาะ <laughs> นะครับทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทดสอบเช็คชูชูชูฮ่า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 ทดสอบทดสอบเช็คเช็คนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับฮ่าฮ่าฮ่า นะครับอ่าเป็นช่องที่สองอันนี้จะเป็นช่องที่สองนะครับเอฟเฟกต์ทดสอบทดสอบสวัสดีครับ นะฮะก็จะได้เสียงที่แตกต่างกันไปและอีกช่องที่หนึ่งนะครับผมปรับไว้อีกเสียงหนึ่งนะครับแล้วก็มาตั้ง volume ตรงนี้นะครับก็เอานะครับทดสอบนะครับเสียงจะ แตกต่างกันสังเกตนะครับตัวนี้ผมใช้ที่ช่องช่องเก้าสิบเอ็ดตัวนี้ช่องที่ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็มัน แยกแยกอิสระนะครับเนาะทดสอบ สวัสดีครับ อ่าแล้วแต่ชอบนะครับ บางท่านนะครับก็อ่า อยากได้นะครับ อยากได้เอฟเฟกต์ที่มันสามารถแยกได้หลาย ๆ แนวนะครับเนาะหลาย ๆ ช่องนะฮะบางคนก็ชอบเอฟเฟกต์แบบ Echo แบบเอ่อ เอ่อมี accent นิดนึงนะฮะก็ ความชอบมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้เขาทำมาให้แบบจบในชุดเดียวนะครับสำหรับท่านที่นะครับสนใจสินค้าก็นะฮะทักแชทมาได้นะครับที่เพจ เอ ที เครื่องเสียงนครพนมนะครับเพจ Facebook นะครับเนาะนะฮะหรือโทรมาที่เบอร์ของร้านนะครับอยู่ด้านล่างของเพจ เอ ที เครื่องเสียงนะครับเนาะนะฮะ ก็เดี๋ยวมาทดสอบเสียงเพลงกันนิดนึงนะครับสำหรับชุด ตู้ลำโพงนะครับของ พี เอส นะครับ โปรยูโรเทคนะครับ มี volume ตรงนี้นะครับสามารถปรับ low แล้วก็ high นะครับนะฮะ low high นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับนะฮะสามารถ next หรือหยุดได้ตรงนี้นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็น main หลักของ เอ็ม พี สาม หรือบลูทูธนะครับนะฮะ เนี่ยเลื่อนเลยครับอยากได้เพลงอะไร นะครับ
ก็บ่ได้ไล่โดนเนาะพี่น้องเนาะ อะทำบาปบลงสกอน เฮ้เฮ้ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ รถแห่ทีมบริโอหน่วยที่สองนะคะ เฮ้
อ้าวจวด นะครับ
บนก็ส่งอายขึ้นไปปวดดอกแดงพ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพิ่น
ก็
ฟังมาเขาเอิญอายเป็นพ่ออีนาง
I might just drop a bunch of stupid shit, and we just take whatever the fuck we're gonna use. Mami está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, parece morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa' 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 carajo.
ครับเป็นไงบ้างนะครับอ่าเท่าที่ผมฟังนะครับ ก็ถือว่าเสียงกลางแหลมนะครับ ชัดเจนดีนะครับ ออกเบสอ่าออกนุ่มนะครับเนาะถ้าอยากได้รับฟังเสียงที่ชัดเจนนะครับ รบกวนอ่า เอฟ ซี นะครับที่กำลังดูอยู่นะครับ ใส่หูฟังนะครับเนาะเสียงจะได้ยินชัดเจนนะครับ เสียงเบสเสียงโลนะฮะก็ที่ผมเปิดอาจจะไม่แรงมากนะครับสำหรับที่เปิดในห้องแคบนะฮะไม่งั้นจะเป็นออกเสียงสะท้อนนะครับเนาะอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ถ้าอยู่กึ่งกลางแจ้ง ประมาณนะครับ ถ้ากินเลี้ยงนะครับ อย่างคู่นี้นะครับ สามารถกินเลี้ยงได้ประมาณ สิบห้า สิบห้า โต๊ะจีนนะครับนะเสียงเสียงถือว่าโอเคนะครับ เบสหนาก็ ส่วนมากเสียงกลางจะใสมากนะครับ ถ้าเป็นของโปรยูโรเทคนะครับ ได้เสียงกลางที่ใสชัดนะครับเนาะสำหรับงานพูดงานประชาสัมพันธ์นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเสียงดีมากนะครับเนาะได้ เสียงที่ใสนะครับคมนะฮะอันนี้ผมไม่ต้องปรับ อี คิว อะไรมากมายนะครับเนาะอันนี้ตั้งแฟลตไว้เลยนะครับสำหรับ อี คิว หรือ เอฟเฟก นะครับหรือจะเอา เอฟเฟก นิดนึงนะครับ ก็จะได้เสียงที่มีอรรถรสนะครับ ที่รู้สึกว่านะฮะเสียงได้ดีขึ้นนะครับสำหรับอของ Pro Eurotech นะครับเนาะทั้งชุดนะครับ ราคาไม่ก็ราคาแค่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยกว่าๆนะหลักร้อยนะครับไม่ถึงพันบาทนะครับเนาะก็ถือว่าคุณภาพถือว่าชัดเจนนะครับ เสียงใสขนาดใส่แมสนะครับ อันนี้ใส่แมสพูดนะครับ เสียงก็ยังโอเคนะครับเนาะบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ เวลาพูดนะครับเนาะเวลาบรรยาย ถ้าใส่แมสอย่างนี้นะครับ เสียงอาจจะอู้อี้นะฮะนะก็ได้เสียงที่ออกมาชัดเจนนะครับเนาะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เช็ค two two นะครับเอฟเฟกถือว่าดีมากนะครับสำหรับเอฟเฟกแท้นะครับของ Pro Eurotech นะครับชุดนี้นะฮะเนาะ มีช่อง Input ถึง แปดช่องนะครับเนาะนะฮะ เป็น combo jack นะครับ combo jack นะฮะสี่ช่องนะครับสี่ channel นะฮะแล้วก็เป็นสเตอริโอแบบ mono นะฮะสองช่องนะครับ ก็สามารถใช้เปิดเพลงเปิดอะไรได้ หรือมีช่อง line input นะครับแบบเป็น อาร์ ซี เอ นะครับขาวแดงก็มีนะฮะ ถึงสองช่องเช่นกันนะครับนะ ตัวนี้กำลังวัตต์ที่ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ท่านไหนที่มาดูอยู่นะฮะ มีฟังก์ชันนะครับ ยู เอส บี Bluetooth นะครับ ในตัวมีเอฟเฟกต์ถึงสอง สอง สอง ชุดนะครับเนาะสามารถปรับแต่งเสียงได้ เก้าสิบเก้า ดี เอส พี เก้าสิบเก้า ช่องนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สินค้าของเราก็นะฮะทักแชทกันเข้ามาสำหรับไมค์ก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงชัดเจนนะฮะ ถ้าอยู่ในห้องแคบๆขนาดนี้นะครับก็ ท่านผู้ชมพิจารณาเอากันแล้วกันนะฮะบางท่านนี่ พูดไม่ได้เลยอยู่ติดตู้ขนาดนี้นะครับเนาะอาจจะมี เสียงหวีดเสียงหอนอะไรนิดนึงนะครับแต่ของเขาทำออกมาดีนะฮะเสียง ตู้หรือมิกเซอร์นะครับ ถือว่าโอเคนะครับนะใช้งานได้ดีนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูชุดที่สองนะครับตัวนี้จะราคา ราคาของ power mixer จะ drop ลงนิดนึงนะครับสำหรับ ตู้นะครับ ก็จะเป็นของ เอ เจ นะครับ นะฮะจะเป็นตู้ เอ เจ นะครับสิบห้านิ้วเช่นกันนะครับเป็นรุ่น พี เอส นะครับสิบห้า ทู นะครับ พี เอส สิบห้า ทู ของ เอ เจ Audio Jockey นะครับเนาะตัวนี้เสียงกลางแหลมก็ถือว่าชัดนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่สามร้อยวัตต์ peak สูงสุดถึงหกร้อยนะครับหกร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับเช่นกันนะครับกำลังวัตต์กำลังวัตต์นี่เท่ากันนะครับสำหรับตู้ลำโพงนะครับทั้ง Pro Eurotech แล้วก็ของ เอ เจ นะครับเนาะนะฮะแต่ ดี บี นะครับตัวนี้จะต่ำกว่าของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า ดี บี นะครับ Pro Eurotech อยู่ที่ เก้าสิบแปด ดี บี นะฮะ sensitive แตกต่างกันนะครับเนาะนะฮะส่วนชุด power mixer นะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่า mixer แปด channel นะครับแปด channel เช่นกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นของ MyNTE นะครับเนาะจะได้เอฟเฟกต์ธรรมดานะฮะสิบหก ช่อง ดี เอส พี นะครับนะได้ สิบหก ช่อง ดี เอส พี นะครับแต่มี อี คิว นะครับอ่าที่สามารถปรับอิสระได้อ่า แต่ละข้างนะครับ แอล อาร์ นะครับสามารถปรับ อี คิว ได้ แอล อาร์ แต่ละข้างนะฮะหรือนะฮะตรงช่อง Channel นะครับ Channel ไมค์หรือเปิดเพลงนะครับช่องไลน์นะครับมี อี คิว ถึง สี่ band นะครับเนาะ Low Low Mid แล้วก็ Mid High High นะครับเนาะนะครับสามารถปรับได้ สี่ band นะครับนะนะฮะมี gain เพิ่มเสียงแล้วก็มีปุ่มนะครับ pad เช่นกันนะครับแล้วก็มีปุ่ม mute นะครับนะฮะแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นแจ็ค Input ไมค์นะครับเป็น อาร์ ซี เอ นะฮะแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็มีแยกช่อง mono line นะครับ line input นะครับเป็นแบบ mono นะครับแจ็ค mono นะครับทุกทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็มี main out นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ mono ทั้งสองเหมือนเหมือนหลายๆรุ่นนะครับส่วนตัวนี้ก็มีช่อง aux หนึ่งช่องนะครับมีช่อง return นะครับหนึ่งช่องมี phone หูฟังนะครับหนึ่งช่อง ตัวนี้นะครับก็มี ยู เอส บี Bluetooth เช่นกันนะครับ นะฮะกำลังวัตต์อยู่ที่นะครับห้าร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มนะครับห้าร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มตัวนี้นะครับก็สามารถขับตู้สิบแปดนิ้วได้เช่นกันนะครับหนึ่งคู่แล้วก็ตู้สิบห้านิ้วได้หนึ่งคู่เช่นกันนะฮะ นะตัวนี้กำลังวัตต์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในราคาไม่ถึงหมื่นนะครับนะไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดคู่หนึ่งสิบห้าคู่หนึ่งนะฮะกึ่งกลางแจ้งได้เช่นกันนะครับไม่อายใครนะครับมีความแตกต่างแค่ตรงเอฟเฟกต์นะครับจากอของ Pro Eurotech จะได้เอฟเฟกต์ที่ดีขึ้นนะครับที่ใสชัดแต่ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ Echo นะครับเนาะก็อยู่ที่เราจะผสมเอานะครับว่าอยากได้เอฟเฟกต์แบบไหนนะฮะมันสามารถเลือกได้ถึงสิบหกช่องหรืออยากได้เป็น Echo ธรรมดาก็สามารถปรับได้นะครับเนาะนะฮะ ตัวนี้ก็ได้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับห้าร้อยวัตต์ก็ถือว่าเสียงดีนะครับเบสแน่นนะฮะอ่านี้ผมรับประกันเลยว่าแรงแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาทดสอบเสียงนิดนึงนะครับอาจจะเปิดไม่ดังเนาะนะฮะ
ออกไปข้างนอกใจทรมานลบทิมสายมาที่เขียนไปในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่าน
ฝากสวัสดีคุณเวฟซาวด้วยนะครับเนาะนะฮะแล้วก็คุณ ยุทธพิชัยนะครับยุทธพิชัยแชร์แล้วครับนะปักหมุดหรือยังแอดมินดูด้วย
ใจ ให้อายเบิดแล้วบ่เหลือหยังดอกนอกจากความตายถ้าอายยังข้าน้องบ่ได้ขอเวลาให้น้องแน่จ้า น้อย ขอเวลาทำใจในเด้อผู้บ่าวเด้อ
ขอบคุณรางวัลนำใจครับ ขอบคุณผลงานเพลงแนะนำขึ้นมานะครับช่วงนี้หมอลองหมอลำจากฝากพี่ตอนน้องเฮา สมน้ำหน้าตัวเราที่หูเบาเชื่อเขามากไปไม่ว่าใครไม่โทษใครโทษตัวเราเองรักเขามากล้มลงปากที่น้องบรรเลงสมน้ำหน้าตัวเองที่ใจง่ายไม่คิดเจียมตัวไอ้พะวงลงเตือนว่าน้องจะลวง